สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่ 25 ประจำเช้าอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ล็องวันนี้เปิดบ้านเสมอกับลียงไป 1-1 เจ้าบ้านทำไปก่อน 1-0 จากโจนาธานกลอส แล้วก็ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากตีโน่คาเดเวอร์ น็องวันนี้ก็สร้างเซอร์ไพรส์ครับเปิดบ้านเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป 3-1 เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากแลนเดลโคโลโมนีควนตินเมอร์ลิน แล้วก็ลูดวิกบราส ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากเนย์มาร์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง 4 ทีมในตอนนี้เนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังนำเป็นจ่าฝูงครับแม้ว่าจะแพ้ไปก็มีอยู่ 59 คะแนน ยังนำห่างอันดับ 2 อย่างมักเซยอยู่ถึง 13 คะแนนด้วยกัน ส่วนน็องต์กับลียงก็อยู่อันดับที่ 5 แล้วก็ที่ 6 เก็บไป 38 คะแนนเท่ากัน แล้วก็ลองอยู่อันดับที่ 9 มีอยู่ 37 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นวิสเซมเบนเยแดที่ซัดไป 14 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะก็จะมีนิสเปิดบ้านเจอองเช่ลอริยงพบมงเปริเย่แลงเจอเบรสแลนพบกับทรัวแซงเอเตียนเปิดบ้านเจอสตาร์บูบอกโดพบโมนาโกแล้วก็มักเซยจะเจอกับเครมองฟุต